บลูเบอร์รี่ก็เต็มต้นเลย โอ้ เนาะ หอม ไว้ให้แกะกับแพะนะคะ ไถดินไถ ลูกใหญ่มากชิม Dobro so dobro
Dodaš neko, neko jagnje, dodamo.
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine.
Also komm.
너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어.
อ้าว อีพี สองค่ะ ไปเก็บแบล็คเบอร์รี่กัน <laughs> Brombeeren อืม Auf Srpski
Ja uh, ne, ništa ti ja na nemački ne znam. Ja samo znam na srpski.
Srpski
Aha.
Honey, what is that of of Serbish? อ่ะ
Nek Janoš prevodi.
Blackberry ตรงนี้ที่อยู่ของแพะแกะนะคะ แต่กลางวันเขาไปอยู่นู่นค่ะ ค่ะ โอ้ อู้ ว้า ว้าว ลูกใหญ่มากชิมบัง แซ่บอีหลี วูฮ่า
Juče smo brali, pa sad malo ima.
มาแล้ว นี่ค่ะ เก็บดำๆอย่างนี้ ป้าป้า so it's good มา so it's good Dobro so dobro
Skini.
โอเคโอเค
E.
อือฮึ อือฮึ อันนี้ยังไม่ดำแต่อันนี้ดำ โอ้ย ฮิโอ เยอะมากค่ะ
Ova dobra.
อ่าฮะ อ่าฮะ
Njam, njam.
ยำยำยำ ชิม โอเค ซิม ซิม โอเค บอกว่ายำยำ ชิมเบิง อือฮึ อือฮึ
Dobro.
อือฮึ หวานมาก ไม่ได้เอาติดเลคคลีมาหรอ ไม่ได้ติดสแน็คมาไม่รู้เนาะว่ามีเหมาเมียวบ้านนี้อ่ะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이
ชนบทเซอร์เบีย
기억나 지 않 게
ชนบทแท้ๆเลย
기억나지 않게. I sound really fine. 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine. Hey, hey, yeah, yeah.
อืมแต่มีหนอน
I can control. Hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지
อืมมันหนอนอีกแล้ว
않
ลูกพรุนเยอะมาก แต่ว่า ส่วนมาก โอ้ร่วงก็อย่างเยอะเลย แต่ส่วนมากเขาจะมีหนอนนะคะพี่ๆ แต่ว่าหวานอย่างแรงเลย แต่อันนี้ไม่มีหนอน เออโชคดี ยังไม่สุกดี หนอนมันก็เลยไม่กิน อันนี้มันจะยังแข็งๆอยู่นะ แต่ว่าหวาน แต่ว่ามันยังไม่นิ่มอ่ะ ถ้าอันไหนที่แบบนั่น ถ้าอันไหนที่แบบสุกนิ่มแล้วอะค่ะพี่ๆ มันก็จะมีแมง มีหนอนมากินอะเหมือนพุทราบ้านเราอะพอเริ่มสุกก็จะมีแมงมาเจาะอย่างนั้นเลยค่ะ เขาถึงไม่ค่อยเก็บกันเพราะว่าแมงมันเยอะ เนี่ยค่ะก็เป็นชนบทของประเทศเซอร์เบียจริงๆเลยนะคะพี่ๆอันนี้อุ้มมาอยู่ที่แบบชนบทอยู่บนเขาเลยนะคะ อย่างที่พี่ๆเห็นเนาะวิวที่อุ้มเก็บแอปเปิลนะคะ มันเป็นคลิปยาวอุ้มก็เลยเอามาตัดแบบสั้นๆสั้นๆสั้นๆดีกว่าเนาะให้พี่ๆได้ชมเป็นแบบสิบนาทีสิบห้านาทีประมาณเนี้ยถ้าอุ้มทำยาวเกิน เดี๋ยวพี่ๆจะเบื่ออุ้มเอาอีนี่มันมาอีกแล้วใช่ไหมมีแดดมองไม่เห็นหน้าเลยยิ่งดำๆอยู่นะคะเนาะเดี๋ยวอุ้มก็จะชวนพี่ๆนะคะ ไปชมบรรยากาศรอบๆบ้านแล้วก็ไปดูแกะตรงนั้นด้วยนะคะพี่ๆไปกันค่ะมาค่ะอันนี้มันยังไม่แข็งเท่าไหร่เอ้ยมันยังไม่สุกอันนี้ก็
수요
นี่หนอน
일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게
เยอะมากลูกพรุนนะคะอันนี้พรุนไปค่ะไปดูตรงนู้นนี่ก็พรุนแต่ว่าแมงอ๋อติดนู่นนกพิราบชนบทค่ะมีมีฟางทำคล้ายๆเมืองไทยเลยนะคะทำแถวๆชนบทบ้านเราเนาะก็จะทำอย่างนี้ไว้ให้แกะกับแพะนะคะตรงนี้ถ้าหน้าหนาวแพะกับแกะก็จะมาอยู่ตรงโรงตรงข้างในตรงนี้ค่ะเวลามันคลอดลูกอะไรเงี้ยเนาะมีที่เก็บหญ้าอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในการไถดินไถพรวนนั่นเองค่ะมีความคล้ายบ้านๆเราเนาะนะคะไปกันค่ะมีแค่ไม่กี่หลังคานะคะอยู่แถวนี้มันอยู่บนยอดเขาอะค่ะพี่ๆเห็นไหมคะตรงนี้นะคะแล้วเราไปทางนี้ดีกว่าไปกันค่ะมีความคล้ายมีความคล้ายทางภาคเหนือบ้านเราเนาะฟืนนะคะไว้ใช้หน้าหนาวเนาะเก็บฟืนแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโรงเรือนเก็บรถไถนั่นเองค่ะ โอ้ย อันนี้ก็เป็นนะคะ ของเขาเหมือนกัน ก็ปลูกในถุงไอ้นี่เหมือนบ้านเรา มะเขือเทศ เขาไม่เก็บกิน ธรรมชาติอะพี่ ธรรมชาติมาก งานศิลปะ สวยสวย เขาเก็บฟืนนะคะไว้ใช้ แต่ว่ามันคือศิลปะที่สวยงาม เขาทำโรงเก็บ แอปเปิลค่ะ ไปดูกัน เสี่ยงชีวิตมาก ปุ๊บ นี่ค่ะพี่ๆ ก็ทำโรงเก็บแอปเปิลเก็บผลไม้ นี่ ชีวิตเรา นะคะ อืม เนี่ยค่ะ โอ้ย อ๋อ เขาจะเอามาไว้ตรงนี้เนาะ อย่างเยอะเลยอะ อืม ค่ะ เต็มเลย โอเค ออกไปได้ <laughs> จับคน เดี๋ยว เดี๋ยวหัวทิ่ม ฮึบ นี่
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey hey yeah, yeah.
I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤.
อ๋อ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I say I'm really fine. 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 날 떠올린 거야. Still really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can control.
ใหญ่มากลูกเมื่อกี้
Hey, yeah, yeah. I miss you, baby.
หมาน้อย เขายังไม่ให้ออกนะคะ เพราะว่ามันตัวเล็ก มันยังเบบีเกิน ชนบทเซอร์เบียโอ้นั่นน้ำตำซูชินี่ใหญ่มากใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก อีกแล้ว เรียกอีกแล้ว โอ้ย เยอะมาก โอ้ยลูกน้อยไม่ให้ดูลูกน้อย อืม คือลูกใหญ่ อันนี้คือบลูเบอร์รี่นะคะ ไม่มีใครสนใจเลยค่ะ เขาปลูกทิ้ง บลูเบอร์รี่ เอ้ลูกใหญ่มาก ตรงนั้นก็ลูกใหญ่เมื่อกี้อันนี้ บลูเบอร์รี่ค่ะ บลูเบอร์รี่ปลูกแต่ไม่มีคนกินนะคะ บลูเบอร์รี่ ที่นี่ปลูกแต่ไม่มีคนสนใจ โอ้ยใหญ่มากค่ะพี่พี่ อ๋อของกินทำไมเยอะแท้ โอ้ยน้ำ อ่า น้ำอีก โอ้ยจับไม่ได้ โอ้ยพี่พี่ อยากให้เบิ่งมากเลยลูกเนี้ยลายสวยมากเลยอะ ดูดิ บลูเบอร์รี่ก็เต็มต้นเลย โอ้ ไม่มีใครสนใจเลยบ้านนี้ ปลูกมันฝรั่ง อันนี้มันฝรั่งเขาปลูกไว้กินเอง โอ้ย นี่ มันฝรั่ง เยอะมาก ไปถึงนู่นเลย
I said I'm really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게.